โลกโซเชียลเดือดเลยนะคะแห่ติดแฮชแท็ก save หลวงปู่แสงหลังจากมีกรณีถูกกล่าวหาว่าลวนลามสีกา หมอปลาแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ ในกรณีที่หลวงปู่แสงญาณวโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอายุ 98 ปี และป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ที่อาศัยอยู่ที่พักสงฆ์ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร โดยมีการกล่าวหานะคะว่ามีการลวนลามสีกา ล่าสุดนะคะโลกโซเชียลก็แห่ติดแฮชแท็ก save หลวงปู่แสง โดย Facebook ราชสีห์จิตอาสา แล้วก็มีผู้ติดตามกว่า 500,000 กว่ารายค่ะ มีการเผยแพร่ข้อความดังนี้นะคะ บอกว่างดดราม่า ผมเชื่อในคุณงามความดีในวัดปฏิบัติของท่านยาวนานเกือบ 100 ปี ความเชื่อส่วนบุคคลของผมและก็เป็นความศรัทธาครับ นอกจากนี้นะคะก็มีการเผยแพร่ประวัตินะคะของหลวงปู่แสงว่าท่านนะคะ ได้จำพรรษาวิเวกธุดงค์แล้วก็ไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆ ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดป่าบ้านหนองผือที่ตำบลนาในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดสกลนคร ที่สำคัญนะคะ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังด้วยนะคะ จากกรณีนี้นะคะ เริ่มต้นจากการที่มีคนนะเอาคลิปที่อีกฝ่ายอ้างว่าเป็นหลักฐานแล้วก็มาคิดกันดูว่าเอ๊ะภาพต่างๆนะมันอาจจะไม่จริงก็เป็นไปได้นะคะ เอาเป็นว่าเรื่องดราม่าในวงการผ้าเหลืองนั้นคงไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ณ ตอนนี้ลามไปถึงพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปนี้แล้วค่ะ